สนุกคิด Yeah. That's right. Come on, come on, come on. สนุกวิทย์ Strong. ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
โอ้ยตุ๊ตู่ถือร่มดีๆหน่อยครูร้อน
ค่ะ
โอ๊ยพี่ตุ๊ตู่หนูร้อนไม่ไหวแล้วอะ
ตุ๊ตู่ครูร้อนมากเลยเข้ามานี่หน่อยเร็ว
พี่ตุ๊ตู่หนูร้อน
โอ้
จะแย่อยู่แล้วเนี่ยโดนแดดเผา
ตุ๊ตู่ครูเป็นครูนะ เข้าใจไหมมานี่
พี่ตุ๊ตู่หนูร้อน
อ้าวครูคะเอาไปเลยค่ะ
ดีแล้ว ตุ๊ตู่
ค่ะ
มีสองอันนี่ฮะทำไมถึงไม่กางตั้งแต่แรกมาแย่งกันไปแย่งกันมาอยู่ได้เนี่ยฮะ
เออใช่ค่ะครูนั่นน่ะดิยืนตากแดดอยู่ได้เดี๋ยวค่ะครูแล้วนี่สรุปว่า คนที่ครูนัดมาเขาไม่มาแล้วเหรอคะ
นี่ให้มันน้อยๆหน่อยเขาสัญญากับครูด้วยว่าเขาจะมายังไงยังไงเขาก็ต้องมา
โอ้ยครูแต่ว่านี่มันเลทเวลามามากแล้วนะเดี๋ยวก็ไปไม่ทันกันพอดีอ่ะ
ไม่ทันก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ก็เราจะได้เรียนรู้เรื่องใกล้ๆตัวก่อนไง
มันก็จริงอะนะแชมป์แล้วแชมป์จะเรียนเรื่องอะไรอะ
และที่นี่ที่ไหนอะ
ปั๊มน้ำมันไง
ปั๊มน้ำมันไง ก็ต้องเรียนรู้เรื่อง
เรื่องอะไรอะเรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องน้ำมันแซ่
โอ้
เฮ้ยตอนนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้โห ร้อนอะร้อน ร้อน
ตอนนี้ดีกว่าค่ะครู
เอ้ยไม่เอาจริงเหรอ
ตอนนี้เลยค่ะชัวร์ค่ะ
โอ้โห
เอาเลย
เอาละครับ เด็กเจ้าปัญหาถึงเวลาหาปัญหามาให้ครูวิทยาของเราแล้วล่ะครับ วันนี้ท่านผู้ชมรายการช่างคิดช่างสังเกต เราจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับพลังงานธรรมชาติอย่างน้ำมันที่มีคุณค่าดุจดังทองคำล้ำค่า ที่นับวันนะครับมันก็จะลดน้อยลงไปทุกทีน้องๆชมรายการวันนี้แล้ว จะได้รู้ว่าโอ้ยกว่าที่จะมาเป็นน้ำมันได้ให้เราใช้ประโยชน์กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะโอ้ยมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน
เอาก็มาขนาดนี้แหละอยากจะถามอะไรก็ว่ามา
คือ
ถูกต้องเลย
โหยังไม่ได้ถามเลยค่ะครู
เอ้ยไม่คือครูจะบอกว่าเอางี้ละกันเรามาตกลงกันก่อนว่าถามยังไงก็ได้จะกี่คำถามก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ครูนัดเนี่ยเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บทุกอย่างหยุดทันทีโอเค
โอเค
ก็ได้ค่ะครูแล้วน้ำมันเนี่ยมันมีกี่ประเภทอะคะครูมีทั้งน้ำมันเบนซินมีทั้งน้ำมันแก๊สโซฮอล์ ตกลงมันเป็นน้ำมันหรืออะไรกันแน่คะ
นี่นาดาพี่รู้
พี่รู้ตู้รู้ด้วยเหรอคะ
ถูกเพราะว่าน้ำมันนี่นะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่หายากขึ้นทุกวันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยจึงหันมาใช้พลังงานทดแทนไงใช่ไหมคะครู
ถูกต้องเลยเจ้าตัวเก่งมากจบแล้วนะโอเคนะ
ยัง
ยังค่ะ
แชมป์เริ่มต้นยังไม่ได้ถามเลยครับ
โอ้จริงด้วยพูดอีกก็ถูกอีกอ่ะถามมาเลย
แล้วน้ำมันที่ว่าหายากเนี่ยเขาหากันยังไงครับแล้วทำไมมีทั้งเบนซิน91
มีทั้งเบนซิน95
มีทั้งน้ำมันดีเซล
เดี๋ยวก่อนถามเยอะขนาดนี้ครูว่าไปดูกันเลยดีฝ่า
ดูอะไรอะคะ
ดูอะไรครับ
นั่นสิ
ไปดูจิ้งหรีดมั้งน้ำมันสิน้ำมันไปดูเลยครับผมน้ำมันครับ
ก่อนที่คำถามของเด็กช่างสงสัยจะได้รับคำตอบเรามาทำความรู้จักกับน้ำมันกันก่อนดีกว่าว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง โลกเราเนี่ยนะครับเขาใช้เวลานับล้านปีในการสร้างน้ำมันขึ้นมาแต่ละลิตรเพราะว่าน้ำมันก็คือซากสัตว์และซากพืชที่ทับถมสะสมกันอยู่ใต้ดินเป็นล้านล้านปีเลยโดยที่ไม่ถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียเหมือนกับซากทั่วไป ระยะเวลานับล้านปีนั้นนะครับได้เปลี่ยนซากสัตว์และซากพืชเหล่านั้นกลายเป็นน้ำมันดิบถ่านหินและก็ก๊าซธรรมชาติยังไงเล่า สาเหตุที่ซากพืชซากสัตว์กลายมาเป็นเชื้อเพลิงได้นั้นก็เป็นเพราะว่าพืชสัตว์หรือว่าแม้กระทั่งคนอย่างเราๆเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยเซลล์เล็กๆมากมายซึ่งเซลล์เหล่านี้ก็ประกอบไปด้วยธาตุไฮโดรเจนและธาตุคาร์บอนเป็นหลักเพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ตายลงไฮโดรเจนและคาร์บอนก็จะมารวมกันกลายเป็นไฮโดรคาร์บอนในที่สุดและไฮโดรคาร์บอนนี่แหละครับที่เป็นตัวจุดติดไฟแล้วก็ให้พลังงานความร้อน
อยากรู้ใครเป็นคนค้นพบน้ำมันอ่ะ
คำถามยากนะแชมป์
คนค้นพบน้ำมันเหรอ
พี่รู้ตู้รู้เหรอ
ใช่ชื่อพอล
โหชื่อเท่มากเลยอะชื่อพอลแต่ว่ามันสั้นแค่นี้เองเหรอพี่รู้ตู่มันนามสกุลหายไปไหนอะ
<laughs> พี่รู้แค่นี้แหละ
โอ้ยรู้แค่นี้ก็เก่งแล้วคนที่เขาค้นพบน้ำมันนะครับเขามีชื่อว่าพอลชื่อจริงกับนามสกุลคือพอลศักดิ์ส่องแสงเนี่ย
ครู นั่นมันระวังพุ่งแล้ว
<laughs> ก็เห็นว่าเครียดกันอยู่ ขำๆนะเขาชื่อว่าพอลแอนดิชครับผมก็เป็นนักคณิตศาสตร์
แล้วน้ำมันเบนซินกับน้ำมันดีเซลนี่มันแตกต่างกันยังไงครับ
ต้องบอกว่าทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลเนี่ยนะครับผมก็ได้มาจากกระบวนการกลั่นน้ำมันเหมือนกันนั่นแหละครับเพียงแค่แบบว่าน้ำมันดีเซลคือเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ดีเซลส่วนน้ำมันเบนซินเป็นอย่างนี้นะครับ
น้ำมันเบนซินหรือว่าแก๊สโซลีนนั้นเป็นเชื้อเพลิงที่ระเหยได้ง่ายมากแล้วก็ได้มาจากการกลั่นน้ำมันดิบในโรงกลั่นแล้วก็ปรุงแต่งด้วยสารเพิ่มคุณภาพต่างๆแล้วสารเติมแต่งด้วยนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้เหมาะสมแก่การใช้เป็นเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์เบนซินชนิดสันดาปภายในโดยมีหัวเทียนเป็นเครื่องจุดระเบิดนั่นเองครับ แล้วการจุดระเบิดมันทำให้รถยนต์เครื่องเบนซินวิ่งได้ยังไงนี่โอ้โหคงต้องเล่าถึงการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินกันก่อนละเนี่ยในเครื่องยนต์ชนิดนี้จะประกอบด้วยส่วนสำคัญก็คือ กระบอกสูบภายในก็จะมีลูกสูบด้านใต้ลูกสูบก็จะเป็นข้อสูบโดยข้อสูบนี้นะครับจะถูกยึดติดกับเพลา ซึ่งก็เชื่อมโยงอยู่กับล้อของรถคันนั้น การทำงานของเครื่องยนต์เบนซินระบบนี้นะครับจะแบ่งการทำงานออกเป็น4จังหวะก็คือจังหวะสูบจังหวะอัดจังหวะระเบิดแล้วก็จังหวะคาย 1. จังหวะสูบลูกสูบเคลื่อนที่ลงอากาศดีก็เลยไหลเข้ามาในกระบอกสูบพร้อมกับไอน้ำมัน 2. จังหวะอัด ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นปริมาตรในห้องเผาไหม้ที่ลดลงก็เลยทำให้แรงดันอากาศภายในเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 3. จังหวะระเบิดประกายไฟที่หัวเทียนนะครับจะทำให้ไอน้ำมันเกิดการระเบิดได้แรงดันมหาศาลดันให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ลง 4. จังหวะคายลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นด้วยแรงเหวี่ยงจากการหมุนของเพลาดันอากาศเสียในห้องเผาไหม้ออกไป ในเครื่องยนต์ชนิดนี้จะเกิดจังหวะสูบจังหวะอัดจังหวะระเบิดแล้วก็จังหวะคายติดต่อกันครับทำให้ลูกสูบที่ขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงส่งผลให้เพลาและล้อนั้นหมุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็เลยทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ไปได้ครับ
พี่รู้ตู่ดูนี่สิคะ มีทั้งเบนซิน 91 แก๊สโซฮอล์95 แล้วก็ดีเซลอ่ะมันเยอะอย่างเงี้ยคะ
ก็คือว่ามัน
พี่รู้ตู่รู้เหรอ
<laughs> คือว่าอันนี้เนี่ยต้องถามคุณครูวิทยาเพราะว่าพี่ไม่รู้
โหย
เอ้าทำไมโยนมาให้ครูอย่างนี้ล่ะ เอางี้ละกันเอาง่ายๆนะเริ่มจากดีเซลฝั่งนู้นก่อนดีเซลคือน้ำมันดีเซลซึ่งเป็นเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ดีเซลส่วนนี่ฝั่งนี้เลยนะ91หมายถึงเบนซินธรรมดาส่วน95คือเบนซินชนิดพิเศษนะจ๊ะ
แล้วเขาใช้อะไรวัดล่ะครับ ว่าอันไหนเป็นเบนซิน 91 อันไหนเป็น 95
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยแชมป์เลข91และเลข95มันคือค่าออกเทน
โอเค
ออกเทน
กะไว้แล้ว ต้องสงสัยแหมเสียง3คนที่ขึ้นมาปุ๊บเทียบพร้อมกันเลยนะ
ออกเทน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 
ไม่เคยหยุดไม่เคยยอมไม่อะไรเงี้ยมาออกเทนออกเทนออกเทนเสียงแบบนี้เทียวอย่างงี้ครูไม่ตอบดีกว่าว่าออกเทนมันคืออะไร
ไม่เอาตอบสิครูตอบ
ปล่อยบอกเถอะนะ
หยุด หยุดหยุดตกลงอยากรู้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอยากรู้ตั้งใจฟังให้ดีๆครับ
ในทางทฤษฎีแล้วถ้าหากสามารถทำให้ไอน้ำมันทั้งหมดนั้นเกิดการจุดระเบิดพร้อมกันในจังหวะระเบิดจะถือเป็นการเปลี่ยนพลังงานศักย์ในน้ำมันไปเป็นพลังงานกลได้มากที่สุดซึ่งก็จะทำได้ก็ต่อเมื่อน้ำมันนั้นเป็นสารชนิดเดียวกันแต่ในความเป็นจริงนี่โอ้ยในน้ำมันต่างๆรวมถึงน้ำมันเบนซินนะครับจะประกอบด้วยสารหลายชนิดมากมายซึ่งแต่ละชนิดนะครับมันจะเผาไหม้ณแรงดันและอุณหภูมิที่แตกต่างกันสารบางตัวจึงมีโอกาสจุดระเบิดได้เองในจังหวะอัดแทนที่จะเป็นจังหวะระเบิดซึ่งนอกจากจะได้พลังงานกลน้อยกว่าปกติแล้วยังไปทำให้ลูกสูบและเพลาเกิดการขยับผิดจังหวะเกิดเสียงดังผิดปกติซึ่งก็ถือเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาเครื่องน็อกและการแก้ปัญหาเครื่องน็อกนั้นก็คือการเลือกใช้น้ำมันเบนซินให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์โดยมีการแบ่งเกรดน้ำมันเบนซินตามค่าออกเทนครับค่าออกเทนก็คือค่าการความสามารถในการจุดระเบิดพร้อมกันในห้องเผาไหม้ของน้ำมันชนิดนั้นโดยมีค่าสูงสุดก็คือออกเทน 100 เบนซินที่มีออกเทน 100 หมายความว่าในน้ำมันชนิดนั้นนะครับมีสารที่สามารถจะเกิดการจุดระเบิดเองก่อนเวลาที่เหมาะสมอยู่แค่ 0% เบนซินออกเทน 95 ก็หมายความว่าในเบนซินนั้นมีสารที่สามารถจะเกิดการจุดระเบิดเองก่อนเวลาที่เหมาะสมอยู่ 5% เบนซินออกเทน 91 ก็หมายความว่าในเบนซินนั้นมีสารที่สามารถจะเกิดการจุดระเบิดเองก่อนเวลาที่เหมาะสมอยู่ 9% น้องๆก็อาจจะสงสัยขึ้นมาละสิว่าแล้วน้ำมันออกเทนตัวไหนเนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานแบบไหนเนี่ย สำหรับพาหนะแพงๆที่ต้องการแรงอัดสูงๆอย่างเครื่องบินหรือว่ารถแข่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้น้ำมันเบนซินออกเทน 97 หรือว่า 100 เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเครื่องน็อกและก็ให้ได้ความแรงแบบสุดๆไปเลยแต่สำหรับรถยนต์ทั่วไปนั้นการใช้น้ำมันเบนซินค่าออกเทน 91 หรือว่า 95 อุ้ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วจ้า เพียงแต่ว่าจะเป็นเบนซินออกเทน 91 หรือ 95 นั้นจะขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์นั้นๆล่ะครับว่าเหมาะกับสูตรไหนยกเว้นรถที่กำหนดให้เติมเบนซิน 91 ที่โอ้ยังสามารถเติมเบนซิน 95 ได้โดยที่ไม่มีผลเสียอีกด้วยแต่อันนี้ก็ต้องจ่ายเงินมากกว่านะครับเพราะว่าการทำให้เบนซินออกเทน 91 กลายเป็นเบนซินออกเทน 95 นั้นเขาจะต้องมีการเติมสารเพิ่มค่าออกเทนเข้าไปไงล่ะครับซึ่งสารเพิ่มค่าออกเทนเนี่ยนะในอดีตเราใช้สารตะกั่วครับแต่เนื่องจากไอของตะกั่วมันเป็นอันตรายต่อมนุษย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมปัจจุบันประเทศเราจึงได้เปลี่ยนไปใช้สารที่มีชื่อว่า MTBE แทนครับ โดยประเทศไทยนะครับมีน้ำมันเบนซินผสมสาร MTBE ออกมาวางจำหน่าย 2 สูตร ก็คือน้ำมันเบนซิน 95 และน้ำมันเบนซินออกเทน 91 ช่วงหน้าไปทำความรู้จักกับน้ำมันแก๊สโซฮอล มันมาจากไหนเนาะแล้วทำไมจึงเอามาใช้แทนน้ำมันเบนซินได้เดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวรู้กัน
ช่างคิดและช่างสังเกต
ครูคะ แล้วน้ำมันแก๊สโซฮอลเนี่ยมันเหมือนน้ำมันเลยเหรอคะ
จะเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงนะเพราะต้องบอกเลยว่าแก๊สโซฮอล์เนี่ยมันคือน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถใช้ทดแทนน้ำมันเบนซินได้นะจ๊ะ
มันใช้แทนกันได้เหรอครับ มันเป็นก๊าซเหมือนกันเหรอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะแก๊สโซฮอล์95 และก็ 91 เนี่ยนะครับผมมันก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีการผสมระหว่างน้ำมันเบนซินและก็เอทานอลในอัตราส่วนคือเบนซิน 9 ส่วนกับเอทานอล 1 ส่วนเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เรามาเติมเจ้าแก๊สโซฮอล์ลงไปถังน้ำมันซึ่งมีเบนซินอยู่จึงเติมได้ไม่มีปัญหายังไงล่ะครับ
ว่าแต่ว่า
เอทานอลคืออะไรใช่ไหม
ค่ะ
ถ้างั้นไปฟังกันเลยครับ
เอทานอลหรือว่าเอทิลแอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่เกิดจากการย่อยสลายน้ำตาลของจุลินทรีย์บางชนิดไงครับสำหรับเอทานอลที่ใช้ผสมในน้ำมันเชื้อเพลิงในบ้านเรานั้นจะได้จากการนำวัตถุดิบจากการเกษตรต่างๆทั้งกากน้ำตาลจากการผลิตน้ำตาลหรือว่าแป้งมันสำปะหลัง น้ำมันที่ผสมเอทานอลชนิดแรกคือแก๊สโซฮอล์95 ซึ่งมีค่าออกเทน 95 เท่ากับน้ำมันเบนซินออกเทน 95 โดยจะมีเอทานอลผสมอยู่ 10% ถัดมาก็คือแก๊สโซฮอล์91 น้ำมันชนิดนี้มีเอทานอลผสมอยู่ 10% เท่ากับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ครับ น้องๆก็อาจถามต่อไปว่าแล้วน้ำมัน E10 หรือว่า E20 หรือแม้กระทั่ง E85 ที่มันมีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันหมายความว่ายังไงเนี่ยแล้วมันมีเอทานอลผสมอยู่สักเท่าไหร่น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E10 ก็คือน้ำมันเบนซินที่มีเอทานอลผสมอยู่ 9-10% ซึ่งได้แก่น้ำมันแก๊สโซฮอล์ออกเทน 95 และน้ำมันแก๊สโซฮอล์ออกเทน 91 ส่วนน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 จะมีส่วนผสมของเอทานอลผสมอยู่ 19-20% แล้วก็มีค่าออกเทน 91 และสุดท้ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 มีส่วนผสมของเอทานอลอยู่ 85% เลย ทีนี้น้องๆอาจจะสงสัยอีกแล้วใช่ไหมว่าแล้วทำไมน้ำมันสูตรต่างๆเหล่านี้ถึงได้มีราคาไม่เท่ากันล่ะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าความแตกต่างของน้ำมันเหล่านี้อยู่ที่สัดส่วนระหว่างน้ำมันเบนซินกับเอทานอลซึ่งถ้าหากสังเกตดูนะครับก็จะพบว่ายิ่งสัดส่วนเอทานอลเพิ่มขึ้นแล้วก็โอ้โหราคาน้ำมันมันจะยิ่งถูกลงที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าราคาเอทานอลมันถูกกว่าราคาน้ำมันเบนซินมากมายแล้วนะครับแต่ว่าเราได้เอทานอลจากพืชในบ้านเราเองครับเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเหมือนอย่าง MTBE ภาครัฐก็เลยกำหนดให้น้ำมันแก๊สโซฮอล์และน้ำมัน E ต่างๆเนี่ยมีราคาถูกกว่าเพื่อจะได้ช่วยเกษตรกรไทยและก็ไม่เสียเงินให้ชาวต่างชาติด้วยเย่ ไหนๆก็พูดถึงน้ำมันแก๊สโซฮอล์กันแล้วน้องๆก็น่าจะไปทำความรู้จักกับชนิดของน้ำมันดีเซลในปัจจุบันด้วยดีไหมครับ น้ำมันดีเซลในปัจจุบันนี้แบ่งออกเป็น2สูตรก็คือดีเซล B3 กับดีเซล B5 ซึ่งคำว่า B ก็ย่อมาจากไบโอดีเซลส่วนเลข3กับเลข5เนี่ยนะครับจะเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของไบโอดีเซลที่ผสมอยู่ในน้ำมัน เพราะฉะนั้นน้ำมันดีเซล B3 จึงมีไบโอดีเซลผสมอยู่ 3% และน้ำมันดีเซล B5 ก็จะมีไบโอดีเซลนั้นผสมอยู่ 5% ครับ แล้วไบโอดีเซลคืออะไรล่ะนี่ไบโอดีเซลก็คือน้ำมันดีเซลที่ได้จากการนำน้ำมันจากพืชเช่นปาล์มน้ำมันหรือว่าไขมันสัตว์มาปรับโครงสร้างจนมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซลเพราะฉะนั้นการใช้น้ำมันดีเซล B3 หรือว่า B5 จึงเป็นการช่วยเกษตรกรของไทยและก็ลดการนำเข้าน้ำมันดีเซลได้อีกทางหนึ่งครับ
แล้วนี่ครูหายไปไหนอะเนี่ย
เห็นครูบอกว่าจะไปห้องน้ำน่ะเห็นบอกว่าท้องเสีย
เป็นไงล่ะเห็นไหมกินแต่ส้มตำไงท้องเสียเลย
ครูบอกว่า ถ้าอยากรู้เรื่องน้ำมันอีกโทรหาผู้รู้ได้นะครับ
แล้วใครอยากรู้อ่ะ
ผมครับ
นาดาด้วยค่ะ
พี่ก็ด้วย <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ว่านะเราเนี่ยไปหาที่เหมาะๆโทรศัพท์หาผู้รู้กันดีกว่าไหม
งั้นรอครูออกจากห้องน้ำให้เสร็จก่อนแล้วเราไปด้วยกันเลยดีไหมครับ
ดีมาก
งั้นไปกันเลย
เฮ้ยรอครูกันดิ
ช่างคิดและช่างสังเกต
คือว่าพวกเรา3คนนะคะจะต้องขออนุญาตถามคำถามที่เรายังหาคำตอบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันหน่อยอะค่ะ
ครับ
อยากรู้อะไรก็ถามพี่มาเลยนะคะ
หนูอยากรู้อะค่ะว่าตัวเลขเวลาเราเติมน้ำมันเนี่ยมันมีความหมายยังไงเหรอคะ
ตัวเลขเวลาเราเติมน้ำมันที่หน้าตู้จ่ายนี่นะคะก็จะแสดงให้เห็นตัวเลขจำนวนลิตรที่เราเติมจำนวนราคาแล้วก็จำนวนทั้งหมดก็คือจำนวนลิตรที่เติมคูณกับราคาก็คือเป็นจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายค่ะ
และอย่างถ้าหากว่าเราเนี่ยเติมน้ำมัน500 บาทเราก็จะต้องเอาราคาต่อลิตรไปหารจึงจะรู้ได้ว่าเราเนี่ยจะได้น้ำมันกี่ลิตรใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องเห็นว่าจำนวนเงินที่เติมไปเป็นจำนวนเงินกี่บาทแล้วก็เอาไปหารกับจำนวนราคาต่อลิตรน้องก็จะได้จำนวนลิตรที่เติมเข้าไปในถังน้ำมันค่ะจริงๆปกติแล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ยก็จะมีลักษณะทางกายภาพที่เหมือนกันแต่มีความข้นที่แตกต่างกันเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยหรือน้องๆเนี่ยสามารถแยกได้ว่าน้ำมันไหนเป็นเบนซินหรือดีเซลหรือแก๊สโซฮอลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการใส่สีเข้าไปค่ะสีน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะน้ำมัน เบนซิน 91 ก็จะเป็นสีเหลืองธรรมชาตินะคะส่วนน้ำมันเบนซิน 95 ก็จะออกเป็นสีน้ำเงิน ส่วน G91 หรือว่าแก๊สโซฮอล91 นะคะ ก็จะมีสีเขียว แก๊สโซฮอล95 ก็จะเป็นสีส้ม ส่วนน้ำมันดีเซล ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ 2 ประเภทก็คือดีเซลธรรมดา หรือคือที่เราเรียกว่าดีเซล B3 ก็จะเป็นสีเหลืองอมส้มนะคะ แล้วก็น้ำมันดีเซล B5 ก็จะเป็นสีแดงค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเนาะ เข้าใจแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้พวกเรา3คนเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับในสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะรู้ใช่ไหมยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยสุขอยมากเลยค่ะครู
เป็นยังไงแล้วเห็นไหมแล้วว่าคนที่ครูแนะนำไปอ่ะสุดยอดจริงๆ
เจ๋งจริงๆ ครูคะ วันนี้นี่นะพวกเรา3คนนี่นะได้เรียนรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้ำมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วระดาก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าน้ำมันเนี่ยมันล้ำค่าขนาดไหน
ส่วนผมนี่ปลาบปลื้มมากๆเลยครับ เรื่องพลังงานทดแทนเนี่ยแจ๋วจริงๆ
ดีมากทีนี้พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันประหยัดพลังงานนะจ๊ะเอาง่ายๆนะก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยวางแผนกันสักนิดหนึ่งนะแค่นี้ก็ประหยัดน้ำมันได้แล้ว
ว่าแต่ว่าครูคะแล้วเพื่อนที่ครูนัดเอาไว้ที่ปั๊มนู้นน่ะเขาไม่มาแล้วเหรอคะ
นะ โอ้ยตู่ดีมากเลยที่เตือนครูไอ้เพื่อนครูคนเนี้ยพอดีคือเขาไม่ได้วางแผนออกมาจากบ้านไงขับรถวนไปเวียนมาน้ำมันหมดกลางทาง ถ้างั้น <laughs> ไปไหม
ไปไหนครับ
ไปไหนอะคะครู
ไปไหนอะ
ออกกำลัง
ออกกำลังกาย
ออกกำลัง ออกไงอะคะครู
โอเคยังไงครับ
ก็ ไปช่วยเพื่อนครูเข็นรถไง เอ้ยออกกำลังกายเป็นเด็กต้องออกกำลังกาย
งั้นไปเลยดีไหมคะครู
ไปเลยไปได้เลย
ไปได้เลยใช่ไหม
ไปเลย
งั้น ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไหน
อ๋อไปตลาดนะคะครูอย่าลืมกลับมารับพวกเรานะคะ เย้
วันนี้เด็กๆได้รู้จักความลับของน้ำมันชนิดต่างๆ ทั้งเบนซินออกเทน 91 เบนซินออกเทน 95 แก๊สโซฮอล E20 E85 รวมไปถึงน้ำมันดีเซล B5 ว่าแต่ละชนิดนั้นมีส่วนผสมและคุณสมบัติที่แตกต่างกันยังไงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันชนิดใดก็ล้วนแล้วแต่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่นับวันมันก็จะน้อยลงไปทุกทีเลย การใช้มันอย่างคุ้มค่าและก็ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนั้น จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ น้องๆทราบไหมครับว่าน้ำมันเกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนยังไง ภาวะโลกร้อนก็คือการที่อุณหภูมิของโลกนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างผิดปกติ เกิดจากรังสีความร้อนที่แผ่ออกจากโลกนั้นถูกก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศมากั้นเอาไว้ครับไม่สามารถจะผ่านออกไปนอกโลกได้เหมือนกับเมื่อก่อนนี้ ซึ่งก๊าซเรือนกระจกที่มีจำนวนมากที่สุดนั้นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยสิ่งที่ทำให้เกิดก๊าซชนิดนี้มากที่สุดเลยก็คือการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเช่นน้ำมันนั่นเอง น้ำมันคือสารกลุ่มไฮโดรคาร์บอนในสภาพของเหลวที่ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและก็คาร์บอนอันเกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันแล้วก็เปลี่ยนสภาพเป็นน้ำมันอยู่ใต้พื้นโลก แต่เมื่อเราขุดเอาน้ำมันขึ้นมาใช้การเผาไหม้น้ำมันในรถยนต์การผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่าใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆทำให้คาร์บอนในสภาพของเหลวเนี่ยมันกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลเลยที่จะลอยสู่ชั้นบรรยากาศด้านบนและก็กลายเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งการที่โลกมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนี้นะครับได้ส่งผลให้เกิดภาวะน้ำท่วมแล้วก็ฝนแล้งทั่วโลกเกิดได้บ่อยขึ้นและก็รุนแรงขึ้นกว่าในอดีตด้วยแหละเพราะฉะนั้นการช่วยกันประหยัดไฟและใช้น้ำมันอย่างรู้คุณค่าจึงเป็นแนวทางหนึ่งในการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต